เพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับผมเวลาเล่นเกมแล้วเนี่ยเครื่องเกิดอาการกระตุกนะฮะหรือบางทีเนี่ยอาจจะทำให้เล่นแล้วแพ้นะผมเพราะว่าเครื่องเนี่ยเกิดอาการค้างนะครับเนื่องจากหน่วยความจำไม่พอนะฮะบอกเลยนะผมว่าวันนี้เนี่ยผมมีแอปพลิเคชันหนึ่งมาแนะนำนะครับผมที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่าแอป TeraBox นะฮะซึ่งแอป TeraBox เนี่ยมีฟังก์ชัน Space Analyzer นะครับเป็นฟังก์ชันที่สามารถ backup ข้อมูลให้เราได้นะครับพร้อมกับลบรูปที่เซฟให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมเข้าไปที่ App Store และ Play Store นะครับผมพิมพ์คำว่า TeraBox เข้าไปนะครับคุณก็จะพบกับแอปพลิเคชันนี้นะครับผมจากนั้นให้ทำการกดติดตั้งนะฮะและอย่าลืมให้คะแนนแอป ห้า ดาวกันด้วยนะครับโดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และก็ Play Store นะครับผมซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับผมมีความสามารถในการบรรจุไฟล์นะครับหรือทำให้เราเนี่ยสามารถฝากไฟล์ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟล์เสียงนะครับไฟล์คลิปวิดีโอนะครับผมหรือว่าไฟล์หนังอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราสามารถฝากไว้บนแอปนี้ได้นะครับซึ่งแอปพลิเคชัน TeraBox นี้นะครับจะมีความจุถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกกันเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าจะ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกเฉพาะคนโหลดตอนนี้เท่านั้นนะครับผมในอนาคตเนี่ยอาจจะฝากได้ไม่ถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกแล้วนะครับถ้าอยากฝากเยอะๆก็ต้องรีบโหลดกันตอนนี้เลยนะครับผมซึ่งปกติแล้วนะครับแอปอื่นเนี่ยจะสามารถจุได้แค่ สิบห้า จิกเท่านั้นนะครับแต่ว่าทางแอปพลิเคชันนี้เขาได้เข้าใจเหล่าเกมเมอร์นะครับผมจึงได้จัดให้ตั้ง หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกกันเลยทีเดียวนะฮะและนอกจากนี้ยังปลอดภัยนะครับผมและก็รักษาความเป็นส่วนตัวให้เราด้วยนะครับสามารถโหลดได้ทั้ง iOS นะครับผมและก็ Android นะฮะและที่สำคัญครับผมแอปนี้ยังโหลดฟรีด้วยนะครับใช้ได้ทั้งคอมและก็ในมือถือเลยนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดผมก็ทิ้งไว้ที่ description แล้วนะครับอย่าลืมมาดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับผมนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง LasNoChes Studio กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ไม่ได้มาทำคลิปอะไรนะครับไม่ได้มาสปอยเนื้อเรื่องนะครับผมไม่ได้มาทำคลิปอะไรทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะมาบอกนะครับผมถึงสาเหตุที่หลายคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่าคลิปสปอยที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนารูโตะหรือบีดหรืออะไรที่ผ่านมาเนี่ยทำไมมันหายไปไหนหมดในช่องผมนะครับหลายคนคงมีคำถามนะครับผมแล้วก็ถามมาในคอมเมนต์เยอะมากหรือจะเป็นหลังไมค์มาถามในเฟซใน IG ผมเนี่ยว่าคลิปหายไปไหนนะครับวันนี้ผมมีคำตอบนะครับผมเราจะมาแจ้งกันในคลิปนี้นะฮะซึ่งคำตอบก็คือลิขสิทธิ์ ก็เนี่ยแหละนะครับผมเป็นเหตุผลง่ายๆเลยนะครับที่คลิปเราเนี่ยหายไปนะครับผมในช่อง LNC นะฮะจริงๆลิขสิทธิ์เนี่ยจริงๆถามว่ามันมีไหมแต่ก่อนมันก็มีนะครับแต่ว่ามันยังไม่ร้ายแรงเท่านี้นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับหลายคนถามว่าทำไมมันเพิ่งมาติดตอนนี้จริงๆมันติดตั้งนานแล้วนะครับมันติดตั้งแต่ผมลงแรกๆแล้วแหละนะครับแต่ว่าซึ่งถ้าใครหลายคนติดตามตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าบางฉากบางช่วงเนี่ยผมก็จะขึ้นเทคไว้หน้าจอนะครับผมว่าขออภัยเนื่องจากภาพติดลิขสิทธิ์นะฮะและจากนั้นก็จะทำให้ภาพเล็กลงนะครับซึ่งอันนี้ถามว่ามันแก้ไขปัญหาลิขสิทธิ์ได้ไหมมันก็แก้ไขได้ครับผมก็ทำวิธีนี้มาโดยตลอดนะครับผมหรือหลังๆผมอาจจะเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากภาพเคลื่อนไหวเป็นภาพนิ่งนะครับซึ่งถ้าเกิดฉากช่วงไหนติดเนี่ยผมก็จะเอาภาพเคลื่อนไหวนั้นออกนะครับผมแล้วใส่เป็นภาพนิ่งแทนนะครับถามว่ามันแก้ไขได้ไหมมันได้ครับแต่ว่าเหมือนมันจะแก้ไขได้แค่ชั่วคราวนะครับผมคือการแก้ไขปัญหาจุดนี้เหมือนมันแก้ไขได้แค่เฉพาะหน้าเท่านั้นนะครับแน่นอนครับพอเวลาเราแก้ไขเนี่ยเออช่องมันก็สามารถลงได้มันก็คลิปมันก็จะเขียวนะฮะแต่พอเมื่อลงไปแล้วเนี่ยทาง YouTube ก็ผมก็มีระบบตรวจลิขสิทธิ์ย้อนหลังนะครับสมมุติเวลาเราลงคลิปเดือนนี้เดือนกรกฎาเนี่ยมันก็ยังสามารถลงได้ปกติคนดูสามารถดูได้นะครับเราสามารถเปิดสาธารณะ เพราะว่าในตอนนี้คลิปมันยังเขียวอยู่นะครับเพราะว่าผมทำการแก้ไขผมทำการซ่อนลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเวลาผ่านไปประมาณสัก สองสาม เดือนอย่างประมาณเดือนกันยาตุลาอะไรเงี้ยมันจะมีระบบตรวจลิขสิทธิ์ย้อนหลังนะครับทางบริษัท YouTube เนี่ยผมแล้วก็ทางบริษัทเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเขาจะมีระบบตรวจลิขสิทธิ์ย้อนหลังนะฮะซึ่งบอกเลยว่าเมื่อเขาตรวจย้อนหลังเนี่ยช่องผมก็โดนเต็มๆนะครับแล้วก็โดนไปหลายคลิปกันทีเดียวซึ่งนั่นจึงเป็นความจำเป็นนะครับผมที่ทำให้ผมเนี่ยต้องปิดคลิปนี้ไว้ก่อนนะฮะพวกคลิปสปอยทั้งหลายเนี่ยผมต้องปรับเป็นส่วนตัวไว้ก่อนนะครับจริงๆมันจะเปิดก็เปิดได้แหละแต่มันก็ไม่คุ้มกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดตรวจเจอมากๆเนี่ยช่องผมอาจจะบินก็ได้นะครับอันนี้เป็นเหตุผลหลักเลยแล้วผมเชื่อว่าคนที่ทำคลิปสปอยหลายคนก็น่าจะเสี่ยงในการเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมที่เสี่ยงมาโดยตลอดนะฮะแต่ว่าผมก็อยากทำไงคือผมก็เป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนอยู่แล้วนะฮะแล้วเราก็อยากทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมวันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ผมก็ยอมรับมาโดยตลอดนะฮะซึ่งถามว่ามันผิดไหมแน่นอนครับผมผิดอยู่แล้วนะฮะจริงๆคือเราไปเอาคลิปเข้ามาแล้วเราก็มาทำสปอยซึ่งอาจจะเป็นการตัดรายได้ของเขาไปด้วยคนก็จะไม่ไปดูต้นฉบับใช่ไหมคนก็จะมาดูสปอยของเราแทนนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นการเรียกได้ว่าเป็นการขโมยผลงานก็เป็นได้นะครับเหมือนกับว่าเป็นการขโมยผลงานของเขานะครับแล้วก็ใส่เขาเรียกว่าอะไรใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปเหมือนนั่นแหละมันก็คือก๊อปไปแหละนะครับขโมยผลงานมาแล้วก็เอามาอัพลงช่องเราก็ประมาณนั้นนะครับผมผมก็รู้สึก fail นิดนึงนะครับที่คลิปมันต้องจำเป็นต้องปิดไปนะแต่ว่าแต่ว่าเราก็เข้าใจครับผมเข้าใจทางเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับผมก็ยอมรับผิดนะครับผมซึ่งถามว่ามันจะไม่มีคลิปสปอยแล้วเหรอจริงๆอันนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับตอนนี้เราก็กำลังแก้ไขคลิปเก่าๆอยู่ที่โดนลิขสิทธิ์นะครับผมผมก็พยายามแก้ไขอยู่นะฮะหรือว่าอาจจะมีการตกลงกับอะไรกับทางค่ายของเจ้าของลิขสิทธิ์ก็เป็นได้นะครับในตอนนี้ก็ต้องให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันเอาใจช่วยแล้วก็ช่วยกันรอหน่อยนะครับผมบอกเลยว่าเราไม่นิ่งนอนใจครับเราก็ทำเรื่องนะครับผมพูดคุยกับทางเจ้าของลิขสิทธิ์อยู่นะฮะและตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่เราหันมาทำสปอยเนี่ยผมก็ไม่มีคอนเทนต์อื่นในหัวเลยนะครับก็คือทำแต่สปอยนั่นแหละผมเลยอยากจะถามท่านผู้ชมครับผมคือถ้าใครมีคอนเทนต์อะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นยูกิอะไรสักก็แล้วแต่นะครับผมสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับอยากว่าอยากให้ผมทำอะไรนะคอนเทนต์ไหนโดนใจเดี๋ยวผมจะหยิบมาทำแน่นอนนะครับวันนี้ก็มาบ่นเฉยๆนะผมไม่มีอะไรมากนะฮะนี่แหละเหตุผลหลักนะครับผมของการที่ต้องปิดคลิปพวกสปอยไปนะฮะแต่ว่าเราก็จะยังไม่ท้อนะครับผมก็จะพยายามหาทางแก้ไขนะครับผมหรือไม่ถ้าเกิดทำไม่ได้จริงๆเนี่ยก็อาจจะทำคอนเทนต์อื่นแทนนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ทำสปอยแล้วนะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะผมอะไรมันยังไม่แน่ไม่นอนนะครับแต่อย่าลืมนะครับผมใครที่มีคอนเทนต์อะไรดีๆเนี่ยรีบคอมเมนต์ไว้ตอนนี้เลยนะฮะถ้าเกิดคอนเทนต์ไหนที่ท่านผู้ชมเมนต์กันแล้วผมสามารถทำได้เนี่ยผมก็จะทำแน่นอนนะครับบอกเลยว่าตอนนี้เราค่อนข้างจะตันแล้วนะครับผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีนะฮะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยในหัวผมมีแต่คอนเทนต์สปอยนะครับแต่พอมันทำไม่ได้มันก็ดูเคว้งไงเนาะไม่รู้จะทำอะไรนะฮะก็อย่าลืมนะครับผมช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์คอนเทนต์นะฮะขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะจะเป็นคลิปอะไรก็รอดูต่อไปนะครับซึ่งบอกเลยผมนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำคลิปอะไรเป็นคลิปหน้าดีนะฮะโอเคไม่เป็นไรสวัสดีครับ